สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมากินมาม่ากัน ซึ่งพวกเราเพิ่งทำเสร็จใช่ไหม
อย่าให้เห็นนะกู
ใช่ไหม
ใช่
โอเค ซึ่งนี่คือเพื่อนของผมซึ่งผมยังไม่บอกในคลิป ผมไม่มีวันบอกหน้าหรอกจนกว่าเขาจะให้บอกหน้า
กินมาม่าแซ่บหลายนะ
อย่าเพิ่งต้องใส่เนี้ย
ไม่เป็นไร
โอ้โนไปหาแมสแป๊บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ ถ้างั้นมันก็เห็นหน้าดิ
ไม่เป็นไร ทำอะไรของมึงก่อน
โอเคก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็
กินมาม่าแซ่บหลายครับ
ทำไงดีวะ มึงเอากะละมังปิดหน้าไหม
บ้า
นั่นแหละ นั่นแหละครับ ให้เขาถือไอ้นั่น ไอ้ฟ้าสีเขียวๆนั่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้มองเห็นหน้านะ3
ไม่
4 6 8เมื่อไหร่กูจะได้กินวะเนี่ย อย่ามาทางนี้ เนี่ยครับมาแซ่บ แซ่บอีหลีใหญ่ยาว
พวกผมเพิ่งกลับจากโรงเรียนนะ โรงเรียนครึ่งวันนะครับ ไปไกลๆหน่อยดิ
ทดสอบ โดนงามโอ้ โคตรเผ็ดเลย ให้คะแนนความเผ็ดเท่าไหร่
10
ส่วนผม ให้
ไม่ ความเผ็ดแบบไม่อยากกินใช่ไหม2
ของผมนะ ผมให้1เพราะโคตรอร่อย
บ้าเหรอ
ขอกินน้ำหน่อย
ได้เนาะ Apa ni?
12 ฉลองปิดโรงเรียน
จะลองปิด
ค่ะ แม่ผมเอง
ฮะ
แม่ผมเอง
Apa pasal?
12
13.
ถ่ายคลิปต่อ
Basah habis ini, Bi. โทษทีเลอะไปหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกินกันต่อครับนี่มาม่ามาม่าโอเค
อย่าลืมนะ อย่าลืมฉายากูด้วย
ตายาตายาใช่ไหมอะไร
จอจานโว้ยไม่ใช่ตาจานนะ
อืม
Lebih soggy Bi nak makan aku tak.
อืม
แมวตื่นแล้วpagi pagi dah kurang. Bukan ke pasal. Kasih tahu.
13. Tapi sedap. เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เกือบเห็น
ไปเลยเห็นเชียวละ
เมื่อกี้เห็นรูปร่าง แต่ไม่เห็นหน้าตา
ไม่เป็นไร
อย่านั่งลงนะมากินน้ำครับ ข้างในมันมีเรืออยู่
อยู่แล้ว
เอ้ยเอ้ยชอบเบา
Kita Bi.
ปอง Sedap. มันจะได้เหรอ โอเคโคตรเจ๋งเดี๋ยวมามาวู้จะแตกเยอะ มีคนก่อกวนครับเนี่ยก่อกวนการถ่ายคลิป
Beli buku beli buku ya.
นะ
Beli buku.
วิ
มาม่าบินไหม
มาบินได้ครับทุกคน
อันไหนของมึงอันไหนของกูเนี่ย
อันน่าจะอันที่จมเยอะที่สุดน่าจะเป็นของ
ของกูอันจมอ่ะ
ที่คุณเห็นแท่งยาวๆนี่ คือไปตกปลาซึ่งตอนนั้นผมถ่ายคลิปแล้วมันเห็นหน้าไม่ใช่เห็นหน้า แล้วมันบอกชื่อ ผมก็เลยต้องถ่ายไม่ทุกอย่าง และผมก็ขี้เกียจลงแบบนี่คือไปตกปลา
อยู่ไกลไปหน่อยข้างหลังอะ
ใช่มันอยู่ไกลไปหน่อย
แท่งยาวๆอะ
แค่แท่งยาวๆมันมี3แท่ง แต่อีกแท่งนึงมันเตี้ยที่สุดมันก็เลยมองไม่เห็น
Habis tu air bekak eh.
ฮะ
Cuah cuah ke tak? Eh, tak kena air ni.
ดูว่า
Goreng apa?
Yummy.
Nak ke tak?
ฮะ
Nak ke tak? Ni puasa. Ni dia.
Ni kena duduk dalam lah. นี่เป็นไง วิธีการทำ มาเนาะซองได้ตัว
Sayaไปละ
โอ้ดู เดี๋ยวบอกให้แม่ฟังแบบนึงนะ
นี่แหละ
โอเคกินมาม่าต่อ
เห็นหน้ากูละ นี่คือการทำ
จุ่มน้ำผสมกระจก นี่ก็มาม่า
Dua lah. Dua lah.
Jadi
Ini air
24
Jadi apa? 24.
ฮะ 20 ni.
24.
13 kok.
13, 13.
12 buat ni. 12.
โอ้ว้าว
Dia habis lagi.
โอเคขอจบไว้เพียงเท่านี้นะโอเคมาม่า มาม่ามาม่า โอเคขอจบไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณ <laughs> อ้าวดีนะที่เห็นแค่ทรงผมถ้างั้นโดนแน่เลย